ครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดตัว โพจาก Kung Fu Panda นะครับ เอาเป็นรูปที่ใช้ในตอน ในใบปิดของ Kung Fu Panda 3 นะครับ ก็คือ โพที่กางขาอยู่ อันดับแรกนะครับ ให้เราวาดเป็นหน้ากลมๆนะครับ แบ่งครึ่ง ไม่ใช่แบ่งครึ่งดิแบ่งสัดส่วนของหน้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธี กากบาท แล้วก็ใส่หูลงไป คราวนี้ก็ วาดเป็นลำตัวนะครับ วาดเป็นเหมือนหยดน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะเติมแขนออกมานะครับ แขนอีกข้างนึงจะถือ กระจาดซาลาเปา คลิปนี้จะใช้เวลาเยอะกับ ตรงซาลาเปานี่แหละครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็น พุงที่ห้อยๆลงมานะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นขาชี้ขึ้น นี่นะครับ มือเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ดูมือไม่ออก ตะเกียบก็จะคีบซาลาเปาไว้อันนึงนะครับ แล้วก็ซาลาเปาที่เหลืออยู่ในตะกร้า คราวนี้เราก็จะมาวาดหน้านะครับ ตรงจมูกของโปตรงนี้จะเป็นประมาณ เราจะวาดร่างเอาไว้เป็นประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้จะเป็น คล้ายๆกับรูปหัวใจ ทำไมมัน ดูมืดๆ แล้วก็ตาดำนะครับ กล้องก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พอ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ พอกลับมาใช้ มันก็จะเหมือนกับต้องมาเซตค่ามันใหม่นะครับ ทั้งแฟลชทั้งอะไรมันก็ ไม่ค่อยลงตัว จะมีตา ด้านในขอบตาดำๆของแพนด้าด้วยนะครับ แล้วก็ ปาก ตรงนี้ก็จะเป็นบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็เป็นหู ใส่ดินสอหมด มีน้องๆถามว่าพี่ใช้ดินสออะไรก็เป็นดินสอกด 2B ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าใช้ 2B หรือใช้ HB นะครับ คือบางคนจะใช้ HB เพราะว่า บอกว่าเวลาลบจะง่ายนะครับ แต่ พี่ใช้ 2B อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้ HB นะครับ เพราะว่า ไส้ของดินสอ HB มันแข็ง แล้วก็เวลาวาด รู้สึกไม่สนุกกับมันนะครับ แล้วก็มือ แต่ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดนะครับ อย่าเอาไปยึดติดนะครับว่า ใครใช้ดินสอแบบไหนนะครับ จริงๆมีดินสออะไรก็ใช้วาดได้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่เราถนัด ถ้าเรามัวแต่ต้องดินสออย่างนั้นดินสออย่างนี้ แล้วไม่ได้วาดมัน เป็นผลเสียยิ่งกว่านะครับ พุงห้อยลงมากลมๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับ ก็ไม่ได้วาดเหมือนมากนะครับ เพราะว่าการจะวาดให้เหมือนนี่เราจะต้องมีการซักซ้อมอะไรที่ ค่อนข้างบ่อยนะครับ จนรู้สัดส่วนของมันเราจะ วาดให้เหมือนได้ แต่นี้ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรนะครับ ก็มาวาดให้ดูเลยนะครับ บางครั้งก็ มีผิดพลาดบ้าง รองเท้านะครับ แล้วก็ผ้าพัน ประมาณนี้นะครับสำหรับ โพนะครับ บางที่ก็ ชื่อ บางที่ก็บอกว่าโปนะครับ บางที่ก็บอกว่าโพ แต่ก็ ไม่ต้องเอามาเถียงกันนะครับ อย่างอาจารย์ชีฟูนะครับ มีน้องเคยแนะนำให้วาด แล้วมาบอกว่าเป็น พี่วาดชีฟูให้หน่อย พี่ก็ไป search เลยครับ ชีฟู มีแต่ เป็นพวก โฆษณายาสระผมนะครับ ชีฟู อันนี้จะเป็นวาดแบบง่ายๆนะครับ มีแววตานิดนึง เสร็จแล้วก็ ถมดำลงไป ใช้ปากกาตัดเส้นด้ามเดียวเลยนะครับ บางทีก็ เพื่อให้ น้องๆไม่ติดปัญหาเรื่องอุปกรณ์นะครับ ก็จะ วาดให้ดูว่าเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ ยุ่งยากเยอะนะครับ เรามีอุปกรณ์อะไรเราก็สามารถใช้วาดได้นะครับ นอกจากว่าวันหนึ่งเราจะ ใช้สำหรับทำมาหากิน เราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ คุณภาพดีๆหน่อยนะครับ เพื่อให้งาน ออกมา ดีๆ คุ้มกับที่เขาจ้างนะครับ ต่อมาก็วาดซาลาเปาลงไป ในตะกร้า ตรงแขนที่เป็นสีดำนี้จะไม่ได้ระบายนะครับ เพราะว่าไม่งั้นตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ เราก็จะดูยากนะครับ ก็จะไม่ถมดำให้ดูนะครับ ขณะเดียวกันตรงขาก็จะไม่ถมดำเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถมดำตรงตาไปแล้ว ก็ไม่ได้คิดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ โพจาก Kung Fu Panda นะครับ ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ ก็สีดำนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้ถมดำให้นะครับ เพราะว่า มันจะ เลอะจนมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าใช้สีไม้ระบายอะไรพวกนี้ก็จะช่วยให้ เส้นของดินสอมันชัดเจนมากขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยว มาระบายสีกัน ในโอกาสต่อๆไปนะครับ หรืออาจจะไม่มีเพราะว่ารูปนี้สีมันน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ระบายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ใครที่เพิ่งมาดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ หรือไม่ก็ แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ